สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกของชุติมาเสวิกุลที่จะนำท่านเข้าสู่รายการในช่วงโลกและชีวิตกับประภัสสรชุติมาเสวิกุล ซึ่งก่อนหน้านี้เคยจัดเป็นทางวิทยุนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาในมิติใหม่ มาพบกันใน ด้านของ YouTube ที่ช่อง NBI ของ ดร.แดนแคนดู ดร.เกียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์เป็นผู้ที่รักและก็เคารพมานานนะคะกับคุณประภัสสรเสวิกุล และชุติมาเองก็ได้คุ้นเคยกับอาจารย์เกียงศักดิ์มานานเช่นกันนะคะ วันนี้เลยได้รับโอกาสที่ดีจากอาจารย์เกียงศักดิ์ให้มาจัดที่ช่อง NBI นี้นะคะ และต่อไปนี้เราจะพบกันทุกคืนวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.ค่ะสำหรับเทปแรกวันนี้นะคะชุติมาต้อง ขอบคุณคุณอติรุธนะคะ ให้ได้รู้จักกับน้องใหม่ <laughs> นักแสดงหน้าใหม่พระเอกใหม่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ <coughs> ท่านผู้ฟังค่ะท่านผู้ชมค่ะเรา จะมานั่งคุยกับน้องไอซ์นะคะ หรือชื่อจริงว่าคุณอภิฤกษ์
อภิกิจครับ
<laughs> อีกแล้ว <laughs> ชอบเปลี่ยนชื่อให้คน อภิกฤตนะคะวัชระ ธาคุณใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ เอาความเป็นมาก่อนว่ายังไงคะทำไมถึงได้ตอนนี้หันมาทางเป็นนักแสดง
ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วคุณแม่ชอบดนตรีครับ
อ๋อ
ก็ให้เรียนร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยครับ
เหรอคะอายุกี่ขวบที่เริ่มเรียน
ใช่ครับ น่าจะ7-8
<coughs>
ขวบได้ครับ
อ๋อ อือหือ
พอร้องเพลงเงี้ยครับมันก็มีอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยเช่นแบบพวกเต้นอะไรพวกเนี้ย
อือหือ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เริ่มเก็บมาเรื่อยๆครับแล้วตอนนี้ก็กำลังเก็บพวกการแสดงอยู่ครับอะไร
ค่ะ อ๋อแล้วเรียนโดยเฉพาะไหม
ใช่ ก็เรียนอยู่ครับมีแบบว่าเรียน
อ๋อที่เรียนกับอาจารย์รุตใช่ไหมอือฮึค่ะ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ พวกเอ่มดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็เรียนครับตัวผมอยู่สายดนตรีครับเป็นเด็กมปลายครับเรียนอยู่
อืม อ่ะ ค่ะ
track แบบเกี่ยวกับดนตรี
อ่าฮะ
เอกเปียโนครับ
โอ้โหเล่นเปียโนเก่ง <laughs> แล้วเล่นได้อย่างกี่อย่างคะกีตาร์
พอประมาณครับพอประมาณ ได้ครับเล่นได้เล่นจริงก็เล่นได้หมดเลยครับในแบบเขาเรียกวงดนตรีหนึ่งมันจะมีพวก
อ่าฮะอืม อ๋อ ทุกอย่างอืมอืม
กลอง
อืมอือฮึ
ได้แบบได้ basic กลองอะไรเงี้ยแล้วก็กีตาร์เบสเปียโนอะไรก็ได้
ค่ะค่ะ โอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ครับ
เรียกว่าเกิดมาโดยเพื่อการจะเป็นนักดนตรีนักแสดง
ก็ประมาณหนึ่งครับไม่ได้เจ๋งครับประมาณหนึ่งครับ
ประมาณนั้น <laughs> แล้วตอนนี้หลังจากที่เราเรียนมีความรู้ด้านนี้แล้ว อีท่าไหนที่แบบโผล่เข้าเรื่องการแสดง มีแมวมองหรือว่าเพราะว่าคุณแม่ สนใจด้านนี้ด้วยใช่ไหม
อ๋อครับผมใช่ครับก็เคยได้ร่วมงานกับพี่ต้อมารุตครับ
อ๋อ
ใช่แบบทำละครแบบละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ก็สนุกดีครับได้ลองทำแบบ
โอ้คนเก่งเลยแหละนั่น
อะไรใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
ค่ะอืมอืมทีนี้ช่วงประถมนี่ นอกจากมีความรู้สึกตอนนั้นอาจจะยังไม่ชัดเจนหรือเปล่าว่าอยากจะเป็นนักร้องนักแสดงหรืออะไรหรือว่าชัดเจนแล้ว
คือผมเป็นคนที่ตอนเด็กชอบแสดงออกแบบว่ามีโชว์อะไรเงี้ยชอบชอบไปอย่างเงี้ยแต่พอโตมาผมรู้สึกว่าพอเราโตขึ้น
อ๋อ อ่าฮะ
ความคิดอะไรมันก็เปลี่ยนไปเนาะ
อ่าฮะเออเออเออ
อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมก็มาสนใจแบบพวกหนังพวกเพลงอย่างเงี้ยพวกเบื้องหลังด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืมค่ะ อาอาๆโอ้ชอบมากเลยแบ็ค
เออชอบพวกเขียนบทอะไรพวกนี้ด้วยดูหนังตีความบทอะไรเงี้ยแล้วก็
อาอือฮึอือฮึ โอ้
พอเรารู้สึกแบบเอออยากลองแสดงอะไรใหม่ๆให้เขาแบบให้เห็นนะแบบมิติใหม่ของหนังอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่เด็กๆเป็นสายก็สายประกวดอยู่ประมาณนึงครับ
อืม อื
มีล่ารางวัลแบบพวกร้องเพลงพระราชนิพนธ์อะไรเงี้ยครับ
ม โอ้โฮสุดยอดเลย
ได้ที่หนึ่งของจังหวัดปทุม แล้วก็พวกได้ถ้วยพระราชทานครับ
<chuckles> อา
อันดับที่หนึ่งของประเทศอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้โฮ
ตอนเด็กๆก็เดินสายประกวดเลยครับ
เดินสายประกวดอืมแล้วถ้าอย่างงั้นร้องเพลงแรกๆเนี่ยเพลงอะไรจำได้ไหมของตัวเองอะค่ะ
ใช่ ร้องเป็นเพลง ถ้าที่จำความได้ที่แบบว่าไปประกวดจริงจังเนี่ยน่าเป็นเพลงลูกทุ่งครับ
อ๋อค่ะ
เพลง30ยังแจ๋ว
โอ้โฮ <chuckles>
แล้วตอนนั้นประกวดแบบตอนเด็กๆก็แบบว่า ร้องแต่เพลงเนี้ยร้องทุกวันร้องทั้งวันเลยเงี้ยเพราะว่าต้อง
อืมค่ะ
ต้องไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเริ่มด้วยเพลงลูกทุ่ง
ครับผม
อา
ก็ช่วงแรกแบบว่าตอนประถมใช่ไหมครับร้องเพลงลูกทุ่งแล้วพอมันจะมาแบบ มัธยมอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็ต้องร้องเป็นแบบเป็นสตริงความยากก็คือ
อ๋อ
มันจะมีพวกสำเนียงลูกทุ่งที่แบบติดมาอะไรเงี้ย
อเออๆๆๆค่ะ
ใช่มันก็จะยากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะค่ะ
ใช่แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
อืมแล้วเล่นกีตาร์เอ๊ยเล่นดนตรีเครื่องดนตรีนี่เริ่มตั้งแต่เมื่อไร
เครื่องดนตรีจริงๆเลย ก็ มาพร้อมกันครับร้องเพลงกับตัวเปียโนเนี่ยมาพร้อมกันเลยครับ
อืมค่ะๆ
ก็คือว่าเรียนตั้งแต่เด็กเลยครับ6 ขวบอะไรเงี้ยครับ7
อ๋อ
ขวบเนี่ย
อือฮึ
ตอนนั้นผมตีกับแม่เลยครับผมไม่ชอบเปียโนมากเพราะว่าด้วยความที่ว่าผมเรียนสายคลาสสิกนะครับเป็นเปียโนคลาสสิก
อะฮะอ๋อๆค่ะๆๆ
แล้วความยากของมันมันจะไม่เหมือนพวกป๊อปอะไรพวกเนี้ยครับมันจะยากกว่าอีกระดับหนึ่งเพราะว่ามันจะมีเรื่องการอ่านโน้ตเรื่องจังหวะอะไรพวกนี้ที่มันยากกว่าปกติอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อ๋อค่ะๆอือฮึๆ
ซึ่งตอนเด็กผมแบบผมแค่ใช้คำว่าเกลียดเลยตีกับแม่แล้วว่าแบบไม่อยากเรียนอะไรเงี้ยแต่
โอ้
คุณแม่เขามีความฝันนะตอนเด็กอะไรเงี้ยว่าแบบอยากเรียนเปียโนอยากเล่นเปียโนเป็นอะไรเงี้ยื
อะฮะๆ อ ม
แล้วแม่เขาเชื่อว่าแบบเด็กสมาธิสั้นให้เรียนเปียโนอะไรเงี้ยใช่ผมเป็นเด็กที่
<chuckles>
hyper ค่อนข้าง hyper ตอนเด็กนิดนึงครับ
อ๋อค่ะ อาๆๆ
ก็เลยแม่ก็เลยให้เรียนเปียโนเพื่อที่จะแบบ
อืม
ฝึกอะไรเงี้ยครับก็ตอนแรกผมยังไม่ชอบเพิ่งมาชอบตอนแบบว่าต้นต้นมปลายอะประมาณมสี่มสามเองครับ
อืม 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 ตั้งแต่พอที่เริ่มเป็นเพลงมากขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อือฮึ
เหมือนตอนเด็กๆมันแบบเรียน basic อะครับ
อะฮะ
เด็กมันก็แบบไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยแต่พอ
ก็เบื่อใช่ไหม เบื่อใช่ไหมว่ามันต้อง
ใช่
ซ้ำๆอือฮึ
ใช่แต่พอเราโตขึ้นมันแบบเออมันฟังเป็นเพลงขึ้นนะเราก็แบบอยากเล่นให้มันเป็นเพลงอีกเพลงอะไรเงี้ย
อื ม
ถ้าเป็นเพลงบรรเลงก็บรรเลงอย่างเดียวเปียโนแต่ถ้าเป็นแบบเพลงป๊อปร้องเพลงอะไรเงี้ยก็ได้ร้อง
อะฮะๆอา ค่ะๆนอกจากตรงนี้แล้วเสร็จแล้วเข้ามาเล่นซีรีส์
ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับผมเป็นซี
เป็น แล้วนอกจากเล่นละครเวทีด้วย
ครับผม
ช่วงที่มาเป็นการแสดงอะค่ะ
ครับผม
เออเริ่มอะไรเริ่มจากอะไรก่อน
เริ่มจากเป็นงานแรกเลยก็คืองานเทศกาลละครเวทีครับงานละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอือฮึ
เอาแบบเอาคนที่แบบแสดงเดือดๆมารวมกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่แล้วผมก็กับทำกับเพื่อนครับแล้วก็พวกครูๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องเขียนบทให้เขาแบบดูว่าแบบเออน่าสนใจอะไรเงี้ยแล้วผมก็ได้ผ่านเข้ารอบก็เลยไปแสดงที่
อือฮึ อืมๆ อืม อืม
TK Park ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับเป็นปีแรกที่เขาไปจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อ
ใช่ครับให้การตอบรับดีมากครับก็บัตรเต็มทุกทุกรอบเลยแสดงสองรอบบัตรเต็มทุกรอบ
อืมอือฮึๆๆๆ
มันเป็นประสบการณ์ที่ดีครับที่เรายังไม่เคยเจออะไรเงี้ย
อืมค่ะอ้อตอนนี้เข้ามหาลัยได้เรียบร้อยแล้วอยู่เป็นนักศึกษาปี1แล้วนะคะ
ครับผม ก็จะเข้าปีดีแล้วครับผลเพิ่งออกเมื่อเช้าเลยครับ
อาค่ะ เหรอคะ
ใช่ครับผมเพิ่งออกเมื่อเช้าเลยครับตื่นนอนมาเปิดดูติดแล้วครับ
โอ้โฮก็นั่นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ท่านผู้ฟังค่ะท่านผู้ชมค่ะทีนี้แล้วเดี๋ยว เรายังมีอีกหลายช่วงที่จะคุยกันวันนี้เป็นแค่การเปิดตัวนะคะท่านผู้ฟังค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราจะ มีโอกาสได้มานั่งคุยกันอีกแน่ๆเลยนะคะ
ได้ครับผม
รายการมุมความสุขที่เคยติดตามทางวิทยุวันนี้เลยได้มามีโอกาสเป็นเทปแรกนะคะนี่เปิดเทปแรกนะเนี่ย
โอเคยินดีมากเลยครับขอบคุณครับ
<laughs> ของมิติใหม่ของรายการโลกและชีวิตกับประภัสสรเสวิกุลค่ะฝากผลงานให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสักนิดนึงว่าจะยังไงมีอะไรบ้างที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ได้ครับ ก็ที่ผ่านมานะครับก็มีซีรีส์ครับแล้วก็พวกหนังภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยครับที่จะถ่ายทำเร็วๆนี้คือเป็นเรื่อง Friends to Friends ครับผมสามารถติดตามได้ในWBTV นะครับจะมีผลงานอื่นตามมานะครับพวกเป็นหนังพวกซีรีส์อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องติดตามดูครับผมสามารถติดตามผมได้ในผ่านทาง IG นะครับ Instagram TikTok นะครับ apikit_ice ครับผมสามารถติดตามได้ IG TikTok อะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ
โอ้โหดีจัง <laughs> ท่านผู้ฟังค่ะเรามีช่องทางมากมายเลยนะคะที่จะให้ท่านผู้ฟังติดตามกันนะคะค่ะช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณน้องไอซ์มากนะคะ
ได้เลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นเกียรติมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะมาเปิดรายการให้พี่ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราต้องมีจังหวะที่ได้คุยกันอีก
ขอบคุณมากครับผม ได้ครับผม
นะคะแล้วก็ สำหรับวันนี้นะคะช่วงนี้น้องไอซ์จะต้องมีภารกิจที่จะต้องไปจัดการเรื่องการแสดงละครเวทีใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวไปแสดงละครเวทีต่อเลยครับ
ค่ะใช่ก็เลยขอ ขออำลากันตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมานั่งคุยกันใหม่ค่ะ ขอบคุณน้องไอซ์มากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับยินดีมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคอตตัน <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าท่านผู้ฟังคะท่านผู้ชมคะ
ครับผม
กับน้องคอตตอนนี่เราเคยไปนั่งคุยกันมาแล้วนะคะในรายการวิทยุ วันนี้เลยได้ตัวจริงมาได้ตัวเป็นๆมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักน้องคอตตอน เพราะฉะนั้นลองบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วเริ่มมาอยู่ในด้านการแสดงรู้สึกเล่นมาหลายเรื่องเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ต้องย้อนไปตอนสมัยเด็กเลยครับ
ใช่
แม่ก็พาผมไป ประกวด
อะฮะ
ที่พัทยาครับ
ค่ะ
เป็นเดินแบบ
อืม
แล้วตอนนี้ผมได้รู้สึกก็ มันคืองานอะไรพวกไม่รู้จักเหมือนกัน
อ๋อพอไปกับคุณแม่คุณแม่ก็ส่งไปประกวดให้ไปเดินเลย
ใช่ครับไม่ได้ถามเลยครับอยู่ไปเลยครับ
<laughs> ค่ะ อยู่ไปเลยแต่คุณแม่ก็
ไปกับน้องสองคน
แสดงว่าคุณแม่ก็เตรียมแต่งตัวไปให้เราไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณแม่รู้แต่เราไม่รู้ <laughs> เห็นว่าน้องชายก็น่ารักเก่งมากด้วย
รู้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ค่ะแล้วไง
แล้วก็เดินมาแบบ หลายหลายปีครับ
อืม
จนมาเจอกับคุณรุตครับผม
อาค่ะ
ก็เลยรู้จักกันแล้วก็มาอยู่กับคุณรุต
อาๆๆอะฮะอือฮึค่ะแล้วตอนนั้นเราเลยไปนั่งคุยกันมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
กับแสนดีเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยววันหลังท่านผู้ชมคงจะได้มีโอกาสได้เจอ กับทีมน้องๆน่ารักนี้นะคะซึ่งเป็นทีมนักแสดงที่มีความสามารถมากหลากหลายนะคะ วันนี้คอตตอนยังไม่ได้บอกชื่อจริงคอตตอนบอกเลย
ชื่อณัฐวัฒน์คุณเพิ่มสิริครับผม
ค่ะ แล้วก็ได้ข่าวว่ากำลังจะแสดงในซีรีส์
ใช่ครับ
เรื่องเดียวกับที่น้องไอซ์เล่นใช่ไหมค่ะ
ใช่ครับ
คอตตอนทำอะไรมาบ้าง <laughs> ค่ะ
ก็เล่นซีรีส์ครับผม
อ๋อค่ะ
ละครสั้นครับของ
อ๋อค่ะ
รักรูปผมไหมครับผมเป็นเรียกว่าซีรีส์ส่งเข้าประกวด
ผลประกวดออกมาหรือยังคะ
ยังครับผม
ยังแล้วตอนนั้นเล่นเป็นตัวอะไรเล่นเป็นลูก
เล่นเป็นลูกครับผมใช่
อ๋อค่ะ เรื่องราวเป็นทำนองไหน
เรื่องเป็นประมาณว่า ผมทำผู้หญิงท้องครับผม
อืมอือ
ใช่แล้วก็เลยไปคุยกับ
ฮึๆ ว่าเราจะแก้ปัญหายังไง
ใช่ครับ
เรา เรื่องต่อๆไปอีก
แล้วก็ในอนาคตน่าจะเป็นเรื่องเรื่องเดียวกับพี่ไอซ์ครับ
Friend to Friend
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่ายังไม่รู้รายละเอียดของเรื่อง
ใช่ครับ
หรือรู้แล้วก็ห้ามบอก
ยังไม่รู้ครับ
<laughs> ค่ะ แล้วน้องชายอะคะ
แล้วใจก็เรียนอย่างเดียวครับ
เรียนอย่างเดียว <laughs> หาย
ครับผม
หุ่น slender ขึ้นหรือยังคะ
โตใหญ่ขึ้นครับ
ตัวใหญ่ขึ้นโอ้โฮนี่ใครจะใหญ่กว่ากัน
น้องครับ
อ้าวอ้าว
เอ้ยน้องกับตัวอ้วนครับ
อาค่ะๆ
ใช่
เห็นบอกว่าน้องก็เก่งมากนะคะเก่งมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ เรา คอตตอน อยากจะเล่าอะไรท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมฟังบ้างว่าช่วงเวลาที่ คอตตอนเข้ามาอยู่ในวงการนี้ สิ่งไหนที่ภูมิใจสิ่งไหนที่ต้องแก้ปัญหา
ก็ที่ภูมิใจก็เป็นเพราะว่าเราเป็นดาราด้วยครับ
อ่าฮะ
ใช่มีชื่อมีเสียงอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวนี้สาวๆกรี๊ดไหมเวลาเจอ
ใช่ครับ
<laughs> โอ้ยเหรอ โอ
แล้วก็เรื่องที่แก้ไขก็อาจจะเป็นพวกเรื่องเล่นหนังอะไรประมาณนี้ครับ
้ อ๋อค่ะ
ควรทำให้ถึงบทบาทมากกว่านี้
อา
ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเตรียมตัวในการแสดงเนี่ย พอได้บทมาใช่ไหมคะได้บทมาเนี่ยแล้ว ฝึกยังไงหรือว่าวิธีในการที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในบทเนี่ย มีเทคนิคยังไงบ้างเอออย่างงี้ดีกว่า
ก็ต้องอ่านครับผมทำความเข้าใจว่าทั้งเรื่องมันเป็นแนวยังไงครับผมว่า
อือฮึๆๆๆอา อะฮะค่ะ
เราควรเล่นยังไงครับผม
อืมค่ะ ยังไงคะต่อ
ก็ต้อง เข้าใจว่าเราต้องเล่นอารมณ์ประมาณไหนครับ
อืมอือฮึอือฮึอืม
ใช่
แล้วเวลาอารมณ์ที่แบบว่าลึกซึ้งอะไรแบบเนี้ยต้องทำต้องบิลด์ต้องอะไรแบบเนี้ยยากไหม
อย่าครับเพราะว่าผมยังน้ำตาไหลไม่เป็นครับ
ยาก อ๋อ <laughs> ยังไม่ร้องไห้
ใช่ครับ
<laughs> แสดงว่ายังไม่มีเรื่องอะไรที่แบบ ลึกซึ้งกินใจพอที่จะทำให้เราเรียกความ รู้สึกตรงนั้นออกมาใช่ไหมอืมแล้วแต่ถ้าอย่างงั้นถ้ามีบทต้องร้องไห้
ใช่ครับ
จะต้องทำยังไงอะถ้าอย่างงี้ในเมื่อเรายังไม่สามารถที่จะแบบ control ตัวเองได้เต็มที่ทันทีทันใด
ก็ต้อง
ก็ต้องใช้อะไร
น้ำตาปลอมครับ
<laughs> นึกว่าต้องคอยหยิกตัวเอง
ครับผม
เหรอคะอืมค่ะนอกจากอันนี้แล้วก็เวลาที่เจอปัญหาเฉพาะหน้าอย่างสมมุติว่าเวลาการแสดงอยู่เนี่ยแล้วแบบ
ใช่
อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยส่งเรื่องมาส่งอารมณ์มาให้เราไม่พออะไรเงี้ย เราจะแก้ไขยังไงคะเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อโดยทั่วไปแล้วเวลาเล่นกันก็มีซ้อมกันก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อค่ะเออเขาต้องร้องเพลงด้วยไหมเนี่ย
ไม่ได้ลองเลยครับ
ไม่ได้ร้องเลยเหรอคะเดินแบบอย่างเดียว
ใช่
ถ้าอย่างงั้นเล่าเรื่องตอนเดินแบบตอนแรกๆเลยไม่รู้สึกตัวไม่รู้ตัวว่าถูกคุณแม่หลอกให้ไปเดิน
ใช่ครับ
<coughs> แต่ทีนี้พอรู้แล้วล่ะคะ
ก็ต้อง ก็ต้องไปแล้วครับมัน
เออไปแล้วเวลา
เถียงไม่ได้ครับ
เออเถียงไม่ได้แล้วเวลาเดินเนี่ยค่ะมีเป้าหมายไหมหรือว่าเราก็ยังเดินไปแบบโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมาก
เออตอนเด็กก็ไม่ได้คิดครับแม่ให้เดินก็ต้องเดินครับ
เออ เออแล้วพอตอนโตขึ้นแล้วเนี่ย
ก็
เริ่มรู้ตัวแล้วว่าตัวเองเป็นนายแบบเนี่ยมันจะมีอะไรเข้ามาให้เราได้นั่นไหมคะ
เริ่ม ก็ต้อง เดินให้ได้ยังไงได้ถ้วยได้รางวัล
อ๋อเหรอคะอือฮึๆแล้วเคยศึกษาจากพวกรุ่นพี่ๆหรือว่าจากเทปจากอะไรที่เขาเดินไว้กันไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยใช่ไหม
ใช่
อาศัยประสบการณ์ตัวเองอย่างเดียวที่ค่อยๆสั่งสมมาใช่ไหมคะอืมค่ะการหมุนตัวการโพสท่าการอะไรแบบนี้เป็นไปโดยธรรมชาติหรือว่า
ครับ ใช่ครับ
อะไร
ครับครับ
มาดูในตัวเองไหมว่าเวลาถ้าเราแอคอย่างนี้นะถึงจะเข้าท่า
ก็ธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติเลยนะโอ้โหเพราะฉะนั้นถ้าที่ได้รางวัลมานี่ถือว่าเป็น
ครับ
ธรรมชาติเป็นตัวเองเอกลักษณ์ของตัวเอง
ใช่ครับ
โอ้โห <laughs> แล้วชุดที่ชอบเดินเวลาที่นั่นนะคะชอบแบบไหนสไตล์
ก็ใส่สูทประมาณนั้น
อ๋อใส่สูทก็เป็นผู้ใหญ่เป็นนั่นเลยนะเป็นหนุ่มหล่อเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
มิน่าถึงบอกว่าสาวกรี๊ด <laughs> มีสาวกรี๊ดเยอะไหมคะเนี่ยเยอะเลยเนาะ
ใช่ประมาณนั้น
อ๋อค่ะแล้วตอนนี้คอตตอน ยังเรียนอยู่หรือว่าจบเรียบร้อยแล้ว
เรียนอยู่ครับ
อาค่ะ แล้วช่วงที่เรียนเอ้ยตอนนั้นเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าช่วงที่เรียนนี้แบบว่าคล้ายๆว่าเพื่อนๆก็แบบพอเพื่อนรู้หรือไม่รู้ว่าเราเป็นนักแสดง อืม
ก็บางคนรู้บางคนไม่ได้รู้
อาค่ะๆแล้วบอกชอบไปเล่นอะไรนะกีฬาใช่ไหมชอบไปเดินเออๆๆอ๋อค่ะอา
ใช่ ใช่ ชอบเล่นฟุตบอลครับอยู่โรงเรียน
มีทีมกันเองหรือเปล่าคะ
ใช่ครับมีทีมด้วยครับ
เออ อะฮะ แล้วเวลาฟุตบอลเนี่ยแล้วถ้าสมมุติว่าเกิดมีอุบัติเหตุบ้างไหมขาพลิกหรือว่าถูก <chuckles>
เคยเคยครับ
ค่ะแล้วยังไง
ก็ล้มหัวฟาดพื้นครับ
อ๋อ เหรอคะ
เป็นพื้นปูนนะครับพื้นฟุตซอล
เออๆๆๆเออ
ครับผมก็หัวปูดครับ
โอ้โฮ <chuckles> เออนึกว่าเป็นแบบนะอย่างลูกชายของพี่นะคะตอนที่เขาอยู่นิวซีแลนด์น่ะคนหนึ่งจะเป็นมีสองพี่น้องสองคนคนหนึ่งเป็นโกลชนิดที่เรียกว่าเขาได้ถ้วยเลยอะนะคะMan of the match อะไรอย่างเงี้ยอีกคนหนึ่งก็จะเป็นตัวเล่นตัววิ่งเขาอยู่เขาก็ไปนั่น คนที่เคยคนที่เป็นโกลอะเคยรักษาแบบเวลานั่นน่ะถึงขนาดแบบตัวเองโดน <laughs> อัดกับเสามาแล้ว
ครับ
ใช่เวลาผู้เล่นฟุตบอลนี่เขาจะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ครับมัน
เออไม่ได้ระมัดระวังเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เตะลูกเดียว มาลูกเดียว <laughs> แล้วตอนเข้าต้นก็เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ <chuckles> อืมอือฮึค่ะก็ทีนี้
ครับ
เราก็เลยได้มาขยายผลกันนะคะหลังจากที่น้องคอตตอน ได้มานั่งคุยกันไปบ้างแล้วนะคะคราวนี้มาเพิ่มเติมแต่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราได้รวมทีมกันมานั่งคุยกันอีกแน่เลยนะคะ
ใช่ครับ
น้องคอตตอน คาดว่า จะ ฝากอะไรกับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมว่าในอนาคต ทีนี้ในฐานะที่ พี่เป็นนักเขียนแนะไว้ เก็บความรู้สึกหลังจากที่เราทำงานแต่ละเรื่องโน้ตไว้สั้นๆอย่าปล่อยไม่ให้มันไปในอากาศเพราะฉะนั้นเสียดายมากเลยนะอีกหน่อยที่เราผ่านมากลับมาดูหลังๆเนี่ยเราจะไม่เจออะไรแต่ถ้าเราโน้ตไว้แล้วเรามาดูทีหลัง
ใช่
ความรู้สึกต่างๆบรรยากาศต่างๆเหล่านั้นมันจะกลับมาทุกวันนี้มีความสุขดี
ใช่ครับ
มีความสุขมากพอมีบทมาก็
ครับผม ก็อ่านแล้วทำความเข้าใจใช่
ก็อ่านบท ใช้เวลานานไหมคะแต่ละเรื่อง
ก็พอสมควรครับ
อืมค่ะอืมโอเค
ติดตามผลงานได้ที่ IG ครับผม nxttawat_ct ครับผม
อ๋อค่ะเห็นว่าแสดงเรื่องนาคด้วยใช่ไหมตั้งแต่รุ่นแรกเลยใช่ไหมรุ่นแรกๆที่เข้ามาค่ะก็มีเรื่องอีกหลายเรื่องนะคะที่ให้ติดตามรับฟังรับชมกันนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้อง <chuckles> ที่เรื่องใหม่ที่กำลังจะเล่นแสดงด้วยนะคะที่จะแสดงกับน้องไอซ์นะคะค่ะก็สำหรับวันนี้
อ่าใช่ครับ ใช่ ขอบคุณครับ ใช่ครับ
ต้องขอบคุณน้องคอตตอนมากเลยนะคะแล้วก็ดีใจที่เราได้เจอกันอีก <chuckles> ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สำหรับรายการในวันนี้นะคะเป็นเทปแรกซึ่งอาจจะยังไม่ค่อย สมบูรณ์นักก็ชุติมาก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม รายการนะคะแล้วก็อย่าลืมเรายังมี โมเมนต์ดีๆยังมีน้องๆที่น่ารักแล้วก็มีแขกรับเชิญที่ เก่งๆอีกหลายท่านนะคะที่ชุติมาจะเรียนเชิญมาพูดคุยกันนะคะแล้วก็มีเพลงสากลเพราะๆให้เราได้ฟังกันเช่นเคยค่ะ พบกันใหม่เสาร์หน้านะคะ เสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทปที่ท่านผู้ฟังจะได้สนุกสนานกับดร.แจ็คนะคะแล้วก็เราจะมานั่งคุยกันเรื่องดูหนังฟังเพลงเช่นกันค่ะและก็ท่านวิทยากรต่างๆ ที่เก่งๆที่น่ารักแล้วก็ที่มีความสามารถมีประสบการณ์หลากหลายต่างๆก็จะทยอยมาพูดมาพบมาพูดคุยกับท่าน อยู่เรื่อยๆเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์นะคะเริ่ม 20:30 น.ที่ช่อง NBI นี้ค่ะใช่ไหมคะค่ะท้ายนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนขอบคุณมูลนิธิอมตะที่มอบของที่ระลึกมาให้สำหรับ น้องๆที่มาร่วมรายการในวันนี้นะคะพร้อมที่จะอยู่กับท่านทุกคืนวันเสาร์ 20:30 น.เป็นต้นไปค่ะสวัสดีค่ะ